ชาวราศีกุมทุกท่านในช่วงนี้ก็ขอดีใจกับท่านด้วย ระหว่างในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่าน ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ถือว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมาก ชาวราศีกุมนั้นจะมีโอกาส ที่เรียกว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมากโชคลาภก็จะมีเข้ามาเกย ชีวิตของท่านภายในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆให้ท่านเตรียมตัวรับ แต่สิ่งดีๆได้ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานก็ดีการเงินก็ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านการงานก็จะหาง่ายในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ในช่วงนี้จะมีดาวต่างๆได้มีการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ชาวราศีกุมนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีการทำมาหากินช่วงนี้ก็จะมีความก้าวหน้าและมีการพัฒนาไปในทางทิศที่ดีจะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองบางท่านนั้นอาจจะได้เป็นผู้นำของชุมชนก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านในช่วงนี้มีเสน่ห์ด้วย ท่านจะมีเสน่ห์อย่างมากพูดจาอะไรก็มีคนคอยช่วยเชื่อถือเชื่อฟัง คนนิยมยกย่องท่านอีกในช่วงนี้การเจรจา ไม่ว่าจะเจรจาอะไร ก็จะมีความสำเร็จทั้งนั้นรวมถึงในเรื่องของเอกสาร การเซ็นสัญญาในช่วงนี้ก็จะไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไร การงานที่ท่านทำก็จะมีดีจะมีจุดเด่นมีคนนิยมยกย่อง รวมถึงเจ้านายก็รักใคร่ไว้วางใจท่านในช่วงนี้ในช่วงของเดือนตุลาในช่วงนี้ก็เหมาะกับการลงทุนอีกด้วยท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงนี้จะเหมาะกับการลงทุนไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรค้าขาย ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทำเกษตรกรก็จะมีกำไรอีกด้วยลงทุนอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีผลงอกเงย จะทำอะไรก็มีโชคมีลาภเข้ามาอีกด้วยในช่วงนี้ในเรื่องของการหาเงินหาทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะหาได้ง่ายบางท่านนั้นมีเหลือเก็บเหลือกวาก อีกต่างหากในช่วงนี้บางคนก็เอาเงินเอาทองไปหมุนทำโน่นทำนี่ได้อีกในช่วงนี้ถือว่าเงินทองของท่านนั้นจะไม่ขาดมือหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในช่วงนี้บางคนนั้นก็มาพึ่งพาบารมีท่านอีกในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินการทองนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในด้านของความรักภายในช่วงของเดือนตุลานี้สำหรับท่านที่ยังเป็นโสด ในช่วงนี้ท่านก็จะแลดูดีมีเสน่ห์อย่างมากจะไปทางเหนือทางใต้ หรือว่าจะไปทางไหนก็มีคนติดสอยห้อยตามถามไทยว่าในช่วงนี้ตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสเจอเนื้อคู่อีกด้วย เนื้อคู่ของท่านนั้นก็จะเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริง ในช่วงนี้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็ให้ท่านระวังสักนิดในเรื่องของคำพูดคำจา บางครั้งบางคราวถ้าหากว่าเรามีคู่อยู่แล้ว พูดอะไรต้องระวังอาจจะมีการจับผิด หรืออาจจะมีคนมายุแยงให้เรานั้นมีเรื่องมีราวกันก็ได้ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว สำหรับคนที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะมีโชคมีลาภได้คบกันกับคนรักที่แท้จริง จะมีความสุขจะมีของขวัญของฝากมาให้ซึ่งกันและกันอีกด้วยในช่วงนี้ แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในช่วงนี้ในเรื่องของการทำงาน บางทีบางครั้งนั้นอาจจะมีคนคอยจ้องจับผิดเราอยู่ในเรื่องของการทำงาน ในช่วงนี้ก็ให้ท่านสังเกตดูด้วยตัวของท่านเองอาจจะมีคน ที่เรียกว่าไม่หวังดีกับเราในช่วงนี้แต่หากว่าเราทำงานอะไรเด่นกับเขาเขาก็อาจจะไม่ค่อยชอบไม่พอใจ เพราะฉะนั้นต้องคอยระมัดระวังไว้ ในช่วงนี้ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ท่านจะคบใคร ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีเรารู้แต่หน้าไม่รู้ใจเขาเพราะฉะนั้น บางทีบางครั้งนั้นเขาอาจจะไม่ซื่อตรงกับเราหรือคิดร้ายกับเรา สิ่งที่ท่านต้องระวังเขาไว้สำหรับคนที่เรียกว่าเราจะคบใครกับใครในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายถ้าหากว่าเราไม่รู้จักมักจีก็อย่าไปไว้ใจเขาในช่วงนี้เขาอาจจะมาหลอกลวงให้เราเสียทรัพย์เสียสินเสียเงินเสียทองก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ในเรื่องทรัพย์สินเงินทองอีก เช่นเดียวกันในช่วงนี้ห้าม ให้ใคร ขอหยิบขอยืมเป็นเด็ดขาดในเรื่องของการเงินการทองถ้าหากว่าเราหลวมตัวให้ไปแล้วในเรื่องของการเงินการทองเราจะเอาคืนก็อาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นในท่านระมัดระวังไว้ในช่วงนี้สำหรับคนที่พูดดี วาจาดีในช่วงนี้ก็ท่านระวังไว้บ้าง บางทีบางครั้งเขาพูดดีกับเราแต่ใจเขาอาจจะไม่ซื่อตรงเพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองสิ่งของมีค่าอันนี้ท่านระมัดระวังไว้การคบคนอันนี้ก็อีกเช่นเดียวกันตามที่บ่งบอกไปแล้วให้ท่านระมัดระวังไว้ แต่สิ่งที่ดีๆก็จะมีในช่วงของเดือนกันในช่วงของเดือนตุลา ในช่วงของปลายปลายเดือนนี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามานั่นก็คือ ท่านจะได้งานใหม่งานที่ท่านทำนั้นอาจจะเป็นงานที่ ดีและจะมีคนนับ สนับสนุนนับหน้าถือตาท่านอีกท่านจะได้งานที่โดดเด่นท่านเคยไปสมัครงานอะไรไว้ท่านก็จะมีโชคมีลาภจะได้ข่าวดีจะมีคนมาบอกท่านให้ไปทำงานที่ท่านสมัครเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงาน ในช่วงของปลายเดือนตุลาถือว่าดี ท่านจะทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภงานที่ท่านทำก็จะเป็นงานที่โดดเด่น อีกด้วยบางคนนั้นมีงานเหลือมือเหลือแรงต้องจ้างลูกน้องมาช่วยก็มีในช่วงนี้ถือว่า ชาวราศีกันชาวราศีกุมนั้นมีแต่โชคมีแต่ลาภเข้ามาเกยในช่วงนี้ ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยก็มีอยู่บ้างชาวราศีกุม ในช่วงของเดือนตุลานี้อาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยเล็กๆน้อยๆเงินทองก็จะมีการออกไปบ้างแต่ก็ไม่เดือดร้อนท่านมีรายรับ มากกว่ารายจ่ายในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกุมนั้นในเรื่องของการเงินการทองท่านก็ไม่เดือดร้อนอะไรท่านอยากได้อะไรก็ย่อมจะได้ไม่ว่าเป็นของเล็กของใหญ่ ของถูกของแพงท่านก็ย่อมทำได้ในช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้นนับว่าดวงของท่านในช่วงของเดือนตุลานี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านในเรื่องของสุขภาพและ พรานามัยก็ถือว่าต้องระวังไว้บ้างก็เป็นการดีเล็กๆน้อยๆบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะมีการเจ็บป่วยหรืออาจจะมีการใช้เงินใช้ทองอันนี้ท่านระมัดระวังไว้ก็มีอยู่บ้าง ในช่วงนี้แต่ท่านก็ไม่เดือดร้อนเงินทองท่านก็มีจับจ่ายใช้สอยอยู่ตลอดในช่วงนี้ในเรื่องของอุบัติเหตุก็อาจจะมีบ้าง บางคนบางครั้งบางท่านนั้นอาจจะไปเดินเท้าแพลงหรือว่าปวดแข้งปวดขานี้ท่านระมัดระวังไว้ การสัญจรไปไหนก็แล้วแต่ท่านระมัดระวังไว้บ้าง จะเป็นการดี ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราในวันนี้ไม่ว่าจะฟังในแง่ไหนถ้าหากว่าดีหรือว่ามีความพึงพอใจก็ให้ท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้แต่ถ้าหากว่ายังไม่ดียังไม่ชอบก็ให้ท่านเลื่อนผ่านไปก่อน เพราะการทำนายดูดวงนี้นั้นเราทำนายโดยส่วนรวม เราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นย่อมจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างก็ต้องขอประทานอภัยกับท่านผู้ฟังด้วยก็แล้วกันก็ขอทุกท่าน ที่ฟังคลิปของเราในวันนี้ จงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไร ขอให้ท่านได้ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนานึกถึงเงินก็ให้ไหลมา นึกถึงทองก็ให้ไหลมาอีกเช่นเดียวกันอยากได้อะไรราบยศสรรเสริญก็ขอให้ได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการเงินทองให้หาง่ายการงานก็ขอให้หาคล่อง ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี